ดีครับ วันนี้ Esan Thailand เอาบรรยากาศการประชุมปรึกษาหารืองานชิมข้าวใหม่ ของกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์ อำเภอโนนนารายในข้อตกลงกันว่า งานจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม 2564 ครับ งานเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็นในกิจกรรม ในงานก็มีเวทีเสวนา มีการจัดนิทรรศการและตลาดนัดอินทรีย์ ใครมีสินค้า อินทรีย์นำมาจำหน่ายในงานได้เลย ในงานครั้งนี้จะมีข้าวให้ชิมเกือบ 20 ชนิดครับ พร้อมแจกเมล็ดพันธุ์ ไปขยายเพื่อความมั่นคงทางอาหาร เชิญชวนพี่น้องที่สนใจมาชิมข้าว เผื่อชอบก็เอาไปขยายไว้ทำทานที่บ้านครับ มารู้ประโยชน์ของข้าวแต่ละชนิด ได้ที่งานกันนะครับ และที่สำคัญ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แล้วพบกันในบรรยากาศธีมงานวัดที่บ้านสวนใจดีนะครับ
เราจะได้เร็วกว่ากัน
ตำเจียว
มันโตยังมาเอง
ซื้ออาหารแล้ว
มา
ไหน
ร่วมอย่าง
2-3 เดือนส่ง
เข้ามาเจลนี่
รวมหิดเจลมันหลายเจลแฮง
ร่วมมี
เรื่องหาตลาดจะได้เงิน
พี่มันต้อง
อะไรเตะตัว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 
มันแก้วเด้มันแก้วต้มขิง
โอ้ยแม่อย่าเอาแบบคนแก่ได้ไหม
เอ้า มันเป็นอาหารที่คนชอบน่ะ
หนูอยากกิน
ถั่วเขียวต้ม
แก้วต้มน้ำตาล
ถ้าถั่วเขียวต้มน้ำตาลต้องเจ๊สูเชิญเชิญเจ๊สูมาร่วมงานดิถ้ามึงอยากได้ถั่วเขียวต้มน้ำตาลฟรีอ่ะ
ลอดช่องพี่ก็ทำให้ได้ลอดช่องอ่ะ
ที่พอเขียวสาเกหมดหรือยังวันนั้นกินสาเกอร่อย
มันเห็ดอ่ะนะ มันเห็ดคือเบิร์ดกูอ่ะ
สาเก
กูบอกว่าใส่สาเก
สาเกเงินเหรอผมกอบหัวแต่เกิดมาหัวแต่เคยกินน้ำเหล้า
เชื่อมสาเก
แซ่บ
และก็หวานสาเกโคตรอร่อยนะ
อร่อย
มันหากินไม่ได้นะ
สาเกลูกมันคล้ายๆขนุนลูกมันใหญ่มาก
ผมกินเหมือนนั้นเออแซ่บ
เป็นของหวาน
แม่
มื่อนั้นก็เลยสิคือว่าเฮ็ดของจีน่ะ มานั่งจีแน่นอน
ข้าวจี
ไม่มีเวลาหรอกดูแล้ว
ต้องมีคนควบคุม
ต้องมีคน
ข้าวจีมันเผาข้าวหลามต้องมีคนไอ้ป้าแหลงที่นางคุมอัน
นั่นแหละ
ที่ถ้าจะให้มันดูแบบ เต้นวันนั้นคือข้าวหลามเป็นข้าวทุกชนิดเอามาทำข้าวหลาม อย่างละสองปั้งสองปั้งเนาะ
ฝั่งก็พอกินหรอก
ให้กินให้เฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่
ข้าวหลามผัด
อย่างละสามปั้งสามปั้ง
มีข้าวโป่งเนี่ยบ่ ปีข้าวโป่ง
แต่ต้องมีคนเผาเป็นนะ
ขนมมูไอ้เป็นแนวอย่างขนมมูสั่งนะ เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นไอ้นั่นแล้ว
เขา ไปซื้อเอาแต่แผ่นมันมา
เออ
ใช่แล้วก็เอามาทำเอง
แล้วก็เอามาปีกเอ๊ะ
ก็อยู่ที่เราแล้วฝีมือ
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
เขา
เขาโพง
ขนม
โพง
เขาโพง
หูสร้าง
ไอ้แผ่น
ขนมซ่า
เออค่ะ
กลมๆใหญ่ๆนั่นเหรอ
ถ้าเป็นงานวัดมันต้องมีอันนั้น
ใช่ครับ
เห็นว่ามักได้ขนมหมูสร้างเลยสิ
ต้องหาคนที่ปิ้ง โอ้เดี๋ยว เขามีคนหู
ไม่ต้องสื่อมือ
หา
จักอยู่
มันมีอีกเลยแบบนี้
ผ่านบ่ได้เลยซื้อทันทีอยู่
เดี๋ยวจะซื้อมาให้เราแต่จะจากตัวเรามาปีกน้ำกัน
จัง
เอาเขามีความเสี่ยงในการปีกเลย
เออ
มันจะ
เห็นป่ะ
มึง
มาแบบมั่วๆไม่ได้เด้อ
เขามาใส่เขามาใส่ไม่เล็กอย่างเนี่ยเขาใส่ไม้
แม่เขาใช้ไม้อันนั้นพลิกไปพลิกมา
เขาใช้ไม้ไอเนี่ย
แค่สองอันเองอืม
ไม้มือน่ะ
ไม้ง่ามสองเนี่ย
มัน เออ
ปิ้ง
เขาหมุนไปพลิกไปพลิกแป๊บมาเอง
มั่วมีตั้งสามสี่แง่ง
เอาประเภทมาใส่นี่ประเภทคือเงียบแต่ประเภทนี้
ไม่ได้ใช้ไม้ ไม่ได้ใช้เหล็กปิ้งเลย เออก็ใช้ไม้แค่อันนี้
มันต้องพลิกไปพลิกมาแล้วก็อันนี้เอาตัวมันเข้าหาไฟเปลี่ยนด้านนู้นด้านนี้ผมเคยไปนั่งดูเขาทำ
อืม
ฝีมือมากนะ
ใช่
ศิลปะแหละ
ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ
โอ้ย
ไม่งั้นมันสิไหม
ธรรมสารสมบัติ
พอไหมเท่านี้
นะ
อาหารพอแล้วนะ
มันมีเยอะกว่านี้นั่นแหละเดี๋ยว คนนั้นก็จะเอามาคนนี้ก็จะเอามาอีกแล้วล่ะ
เออน่าจะให้เขาไอ
ขอโทษนะหัวหน้าหนูไม่ได้ไป
น่าจะให้เขาใส่ปิ่นโตมากิน
ใช่ไหม
รวมกินข้าวแรงกันเลย
หัวหน้ากนาพารัตนิมนต์ไปโอ้ย
รวมกินข้าวแรงเฮียง
เชิญไปงาน มาเลี้ยงส่งเรา
ไอ้นั่นข้าวจี่ข้าวหลามขนม
กินเขาน้ำกัน
เขาเลี้ยงส่งแกย้ายไป
หูช้าง
ครับ
ไหน
ย้ายไปในจังหวัดไปเป็นหัวหน้าอารักขาเมล็ดพันธุ์พืช
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปลว
เจนภาสมศรี
โอ้เยอะแล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่
อ่ะวรรณพัฒน์เลย
จิตรกรวัดสาแก้ว
เอาเหรอ
แล้วผมให้เขาทำไอ้นี่นะ
วัดสาแก้ว วัดสาแก้ววะค่ะ นึกว่าแต่วัดสาแก้ว
ทำ แหนมหมู
จิตรกรวัดสาแก้ว
สมหมู
เป็นปีแหงเนาะ
ไม่ผมสั่งให้เขาทำให้
ไอ้ยะ
เอามาทอด
เอามาปิ่งใช่ไหม
แม่ว่าปิ่งใส่
ก็แล้วแต่จะปิ้งจะทอดแล้ว
ตาย ให้พี่คุย
โอ้ยถ้างั้นก็ต้องเตรียมเตาเนาะเตา
ว่าแก้ม
ปิ้ง
ให้พี่คุยทำปลาส้ม
ไหวใส่
เตาใหญ่เลย
ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
แหนมแก้มไว
เตาใหญ่
อ่ะพี่ตายพี่คุยทำปลาส้มได้ไหม
จ้า
ปลาจะเยอะ
ต้องคุยกับแก
โอ้ย
ไม่เหนื่อย
อ๋อพี่หมวยเหรอ พี่หนุ่ยโอ้พี่เออแกก็พี่คุย
เหนื่อย
น้องสาย น้องสาย
นั่นหากันเนี่ย
มันหายไปไหน
แกงหยวกกล้วยแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้ไม่เยอะเลยเออหาหน่อไม้อะไร
หน่อไม้มีที่ไหนชวนนี้
นั่นไงนั่นไง
นี่ฝั่งโน้นน่ะมีเนี่ยเหรอ
มี
นี่ไง
พอได้อยู่แต่ว่าน้อง
เปิดน้ำมาใส่ก็ จะกลัวเขาลำบาก
แกงหน่อไม้ไก่
ฟ้าใสค่ะ
หน่อไม้ไก่ใส่วุ้นเส้น นี่ของโบราณ
ต้องสั่งหม้อดินมาประมาณ100หม้อ <laughs> พอตามที่รายการลงมานี่ <laughs> เมนูเยอะเหลือเกิน
เนาะ ตายเลย
ไม่ต้องเยอะมาก
เอา
เอา
หรอก
อันนี้เดี๋ยวไอ้พวกของกินเนี่ยเราจะเอาเป็นหม้ออะไรอ่ะ
หม้อธรรมดาก็พอ หม้อธรรมดาพอ
หม้อธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าข้าวเนี่ยเป็นหม้อดิน
มันน่าก็ได้
ใช่
เออ
อ่า ข้าวหม้อดินสั่งมา 20หม้อนะโอเคอยู่เนาะ
แกงก็ในหม้อวัดธรรมดา
ก็
จะพอ
ข้าวเหนียวก็เอาเป็น
เอาก็เอายัดใส่ถังมันสีก่อนถ้ามันก็พอมันตักใส่
ได้พอตักว่ามันเหลือน้อยเราก็เติมลงเพิ่มลง
เออ เพราะว่าแค่จริงๆแค่หนูก็มีขาวหกอันเลย
ก็จะก็
วิววัดมาอีก10อัน
เพราะว่าเราจะทำให้มัน
หมดแล้ว
จ้ะ
สวยงาม
ยังไม่ได้วางแผนว่าจะเอาอะไร
ของหมู่บ้านเขามีบ่เอาของวัด
ทอด ทอดไข่
ถ้าวัดเราก็จะได้ไอเนี่ยค่าบำรุงให้
เออ
ไข่เจียวอ่ะมันสมควร
วัดได้อะ
ถ้าของหมู่บ้านก็ต้องจ่าย
มีนะไข่เจียว
ไข่ตุ๋น
ของหมู่บ้าน
ทอดไข่เจียว
ไข่เจียวมันสมควรมี
ของหมู่บ้าน ไข่เจียวเหรอ
ใช่
ไข่เจียว
กินกับแจ่วไง
ก็มีน้ำจิ้มอยู่เอ้ยน้ำพริกอยู่แล้วนะ รวมมิตรแจ่ว
คนที่ผัดหมี่ต้องเจียวไข่
แล้วเราจะต้องเอาไอ้นั่นไหมไอ้ ขนมจีนน้ำยา
ต้องไม่ต้องหรอก
โอ้ยไปเยอะขนาดนี้ไม่ต้องแล้ว
เยอะไปแล้วเนี่ย
ไม่ต้องหรอกน้องมันมา
มันก็เยอะนะหนูว่า
ขนมจีนน้ำยาเนี่ยเอาไว้ถ้ามีเมนูถ้าจะมีเด็กมาดูงานมานั้นนั่งฟังเนี่ยค่อยทำพวกนี้ให้เด็ก เป็นบุฟเฟ่ต์มันจะง่ายกัน
ผมจะมองมา
เด็กมันก็ไม่ชอบกินขนมจีนเท่าไหร่หรอก ชอบผัด
เออ
จบง่าย
เอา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 
ที่หนูเขียนมาด้วยมีออมโกพัดมีแกงไข่ลวกแกงกระปูแล้วก็กระปูทอดโคอีลีนแกงใส่ไก่
ผู้ทอดไข่ว่ะ
หนู
แกงไก่ใส่วุ้นเส้นปนปลาทู
หนูอยากกินให้ พี่
ผักสดผักสะเดา
ให้พี่อันนี้หาว่า พอหนูกินน้ำเนี่ยหนูอยากกินกับปูทอด
ปลาแดกบ้องแกงหน่อไม้ไข่เจียวไข่ตุ๋น
แซ่ บแซ่บ
เอา
โหนี่มันเยอะกว่าในนี้อีกหลายเท่าเลย
ใช่ค่ะเยอะค่ะ
เอาไป ใส่แป้ง
ไม่ต้องใส่แป้งที่ทอดตัวมันนี่แหละทอดตัวมันก็โรยเกลื้อนิดนึงอู
โอ เอาไปย่างไฟ้จีแล้วก็
สุดยอด
กระดองมัน
อ๋อมวนมวน
ดู
เอาเสียมไปหาคุณเลยนะ
คุณเป็นเขาหนูไม่เคยไป
ค่ะ
เดี๋ยววังนึงไง
อะไรอย่างเงี้ย
เอากระปูไปคุดกระปูปู
โอ้ยฉันมีแม่น่ะเนาะแม่งอย่างนะไอ้ที่มันของดังๆเนี่ยมันคือแบบนะ
โฟม
บนแซ่บแบบ
พี่โฟม
พี่โฟม บนใส่ตู้เย็นนะ
โอ้โหดูกัน
พี่โฟม
พอเขียว
เออนั่น
โอ้ย
พี่ปอ
แหละเอาบน
สุดยอดอร่อยมากชอบมากเลย
เนาะ
จิบปมใหญ่
ทำน้ำพริกโอ้ย
พี่ปอไปก็พอเขียวอยู่
ตำน้ำพริกแซ่บแซ่บ
ชอบมากเลย
แม่มันแห้งค่ะ
ตำปุย
ผมได้กินวันนั้นโอ้โห อร่อยเลย
รายการอันนั้นน่ะไอ้ที่มันอยู่ในสีไหวแหม
กินจนลืมหิว
ที่ไหว ตำปนอีหลีดิ
แม่น
กินผมกินไม่ได้เลย
ทำไมคะ
แกงใส่แกงใส่แกงขี้เหล็กกับแซ่บแท้
แพ้พวกเนี้ยกินแล้วท้องเสียตลอดเลย
เออ แกงใส่เออเอาเปลี่ยนใหม่แกงขี้เหล็กใส่อีหลี
แม่
แสบย่างคัก
แม่นบ่อีหลีตัว แต่กี้ผม
หรือไม่ก็มกหน่อใหม่ใส่อีหลี
ก็กินบ่เป็นนะครับไปกินนะเขาทีหลังโอ้มันแซ่บจังซี่
เรื่องของการจับพื้นที่นะ ว่าเฮาสิเอาฟังที่เป็นตลาดฟังใดฟังที่เป็นของ
เดี๋ยวพี่เป้ก็มาข้าม
ฮะ
เอาเรื่องข้าวไปข้าว
เพราะ
เรื่องข้าวผม
โซนเนี่ยมันแบ่งหลายที่
อยากให้ หุงที่นี่
นะที่นี่จริง
อ่า
ให้เสร็จ
แต่ว่าสาย
ที่นี่เลย
อืม
พันธุ์ข้าวที่เขียนวันนั้นใครไปดูแลเอาพันธุ์ข้าวสมมติว่าผมดูแล เคยใช้กับมีนะ
เออ ก็
ผมให้เขียนมันชัดเจนเผื่อลืมอีก
น่า อ๋ออ๋อโอเคถ้างั้นใส่ไป
ก็คือ
อืม
ข้าวตัวเนี้ยใครเป็นคนเอามา
ที่เอามา ที่ไอเปิดไอ้นั่นนะคะที่เราเขียนนั้นผกาอำปึลอย่างเงี้ยจะเอาให้ใครเป็นคนดูแลเอามา
อืม ถ้าพี่ต่ายเขามีแล้วผมก็จะได้ไม่เอามา
ของผมตอนนี้ก็
พี่มีอะไรบ้างหนูผกาอำปึล
มันลินินกับปากกา
อ๋อเออถ้างั้นให้พี่เอาผกาอำปึล คือทั้งหมดนี้ต้องรับผิดชอบเรื่อง ข้าวเปลือกข้าวสาร แล้วก็ข้าวสารที่เอามาหุง สิ่งที่เขาสิหาไว้เตรียมคือ
แล้วก็เปลือกแล้วก็เอามาเยอะ
นั่นแหละเอามาจากถ้วยหนึ่งบอก ถ้วยหนึ่งที่เป็นข้าวเปลือกถ้วยหนึ่งที่เป็นข้าวสารแล้วก็อันที่หุงอยู่ในหม้อ
ตัวเป็นข้าวเปลือกเป็นแพ็คโลเลย ขายด้วยเลย
เอามาไอเนี่ยนะเอามาโชว์เอามาโชว์
เหรอ ถ้าเอาโหตัวนั้นต้องเอามาก็เป็นเอาเป็น
เอามาโชว์ข้างหน้าข้าวเราแบบไหน
อ๋อเอาเป็น ซองแพ็ค เอาไม่ใช่ว่า
เอาใส่ถ้วย
เออหนูว่าหนูจะใส่ถ้วยนะถ้วยน้อยๆนะ
ก็โอเคให้เขาเห็น
จิ้ม
โอ้เจ็บเจ็บ
หน้า
ค่ะ
เจ็บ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 
เมล็ดโอเค
ลงไปปุ๊บสมมติว่าจะชิมข้าวลงจากเวทีปุ๊บเดินออก
ไอ
เดินออกไปชิมเลย
ชิมข้าวเลย
ตัวชิมข้าวจะอยู่ข้างนี้
อ่าอ่าอ่าเนี่ยแหละฝั่ง
ข้างไหนก็ได้
พวกชิมข้าวจะอยู่ในอยู่ด้านอยู่ในงานนี้
อืม
ตัวนั้นจะเป็นตัวที่เป็นบูธของทั่วไปเป็น
อ่า
ค่ะ
บูธ
การ
เรื่องระบบ
บูธของทั่วไปก็ให้มันเยื้องออกไปไกลๆหน่อย
แสดง ให้อยู่ฝั่งนั้นเพราะว่า
แล้วเขาจะตากแดดป่ะท่านอ่ะ
ฮะ
ตากแล้วค่ะ
เราก็ต้องเดี๋ยวรอเวลาหรือจะใช้
รอ
ใช้อันนี้ดิ
ใช่ค่ะ
ร่มขายของอะเห็นไหม
อืม
เป็นสี่ขาเหรอ
อ่ะร่มเอามาปักลง
อืม